สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอคู่แข่งเดินสักครู่นะครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังไม่รู้คู่แข่ง นึกว่าตัวเองยังจูนไม่ติดหรือเปล่า สักครู่นะครับ ขออนุญาตเอ้ากำลังจะบอกว่าขออนุญาตส่งสติกเกอร์มาแล้วครับมาแล้วเดินแล้ว คือบางทีอาจจะได้ยินเสียงสติกเกอร์ อาจจะเห็นว่าตัวเอง จับคู่ติดแล้วนะครับ <coughs> ขึ้นมาครับคู่แข่ง ปึ๊บไป ไปครับผม ขึ้นมาสามเรียงเขาเป็นมาตรฐาน เต็มรูปนะครับ เต็มรูปเต็มรูป มาตรฐานเต็มรูปขึ้นมาตัวนี้ ต่อไปทรงไหนเอ่ย มาทรงนี้ก็ขึ้นไปนี่ มาทรงนี้มาทรงนี้ ขึ้นมานี่ก็แทงไปเลยครับอย่างน้อยๆก็ได้เสมอก่อน เอาละครับร่มมาตัวนี้ ขึ้นไป ขึ้นมาทรงนี้ ไปครับ <coughs> ไปครับผม ปิดช่องนี้ ขึ้นไป ที่ทำไมเดินเหมือน ฟิวเจอร์จังเลย <laughs> อดคิดไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันเหมือนฟิวเจอร์มากเลยนะครับตัวนี้ <laughs> เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะเข้าเสมอนะครับ มันก็จะเข้าเสมอ เรามาจับกินเขาก็จะให้กินสอง นะครับให้กินสองครั้ง ให้เราเลือกกินเราก็ต้องเลือกกินไปทางนู้นใช่ไหมล่ะ นะครับเขาก็แย่เข้ามา แล้วเขาก็จับกินสอง แล้วเราก็หนี เหมือนเป๊ะเลยนะครับไม่เป็นไรถ้าเขาจะเอามาเล่นก็ไม่เป็นไร ขึ้นไป เนี่ยครับ คอยดูนะเกมที่2ผมจะแกล้งเดินเหมือนตัดหน้าก่อน ดูซิว่าเขาจะยอมให้ตัดหน้าไหม ถ้าเขาไม่ยอมหรือเขาเดินย่อก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น future นะครับสำหรับ คู่ต่อสู้คนนี้ <coughs> สำหรับคู่ต่อสู้คนนี้เหมือนเป๊ะเลยนะครับนี่เหมือนเล่นกับ future เลยเนี่ยอย่างนี้แหละครับ future มันจะเดินอย่างนี้แหละยิ่งท้ายกระดานยิ่งใช่เลยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมัน อ๋อครับ ขึ้นไป มาครับ เสมอครับ นั่นแหละครับเสมอ กินไปทางนี้ ตัวนี้เราก็ต้องเดิน เป็นหมายเลข7ให้เขาต่อ เพื่อที่จะเสมอ เรียบร้อยลองดูนะ เอาลืมไปว่าเราเดินก่อนนี่หว่า <laughs> เราเดินก่อนครับผมเราเดินก่อน มีการบอกว่ากระดานที่2ผมจะลองเดินตัดหน้า มางั้น ขอดูว่าเขาจะตัดหน้าไหมนะเพราะว่า future ส่วนใหญ่จะชอบตัดหน้าหรือตัดข้าง ไม่เดินเดินนะเขาชอบตัดหน้าหรือตัดข้างคอยดูนะ กระดานที่เขาเดินหลังนั่นแหละครับ เป๊ะเลยนะครับเขาชอบตัดหน้านะครับ future ชอบตัดหน้า future กับ horse base ชอบตัดหน้าแต่ไม่ชอบโดนตัดหน้านะครับ ชอบเดินตัดหน้าคู่แข่ง แต่ไม่ชอบโดนตัดหน้านะครับ มักจะไม่ยอมให้โดนตัดหน้าง่ายๆนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ว่าถ้าใครไปเจอ future ก็ ให้เดินแบบนี้นะครับรับรองว่า ท่านไม่แพ้นะครับท่านไม่แพ้ <coughs> ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ไปนี่ไป มานี่ เดี๋ยวจะมีคำถามตามมาแน่ๆเลย ฟิวเจอร์คืออะไรครับคอยดูนะ <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ฟิวเจอร์คืออะไรครับ ผมว่ามีแน่นะครับ คำถามใต้วิดีโอชุดนี้ ไปครับ ถ้ามีผมจะไม่ตอบนะผมจะไม่ตอบนะครับ กำลังพูดบอกว่าถ้ามีคำถามตัวนี้ผมจะไม่ตอบ ว่าฟิวเจอร์คืออะไรให้ไปหาคำตอบเองนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในที่นี้น่าจะรู้กันเยอะแล้วครับ เกิน 80% ในวงการหมากฮอสออนไลน์น่าจะรู้จักฟิวเจอร์ และฮอตเบสเป็นอย่างดี โอเคนะครับ โอเค ไปครับตัวนี้ ขึ้นไป ต่อ ขึ้นไป ถอยกินคนละตัวนะครับตัวนี้ เขากินมาทางนี้เราก็ มานี่ มาครับ มานี่ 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 โอเคครับเรียบร้อย สวัสดีครับมาพบกับคู่ที่สองโคตรสวยเลยครับเจอคนเดิมเมื่อกี้นี่ครับ <laughs> เจอคนเดิมเมื่อสักครู่นี่ครับเจอฟิวเจอร์อีกแล้ว เดี๋ยวเขาจะตัดจังหวะนี้คอยดูตัดจังหวะนี้ หน้าตัดหน้านะครับ ถ้าไม่ตัดจังหวะแรกก็ตัดจังหวะสองนะครับ ตายเลยเราซวยเลยเจอฟิวเจอร์สองครั้งเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครั้งนี้ผมจะลองเดินตัดหน้าดูนะ ว่าเขาจะยอมให้ตัดหน้าไหมเขาจะยอมเดินขึ้นสูงให้ตัดหน้าไหม นะครับ เจอฟิวเจอร์เราไม่มีสิทธิ์ชนะนะครับ เก่งสุดเราก็แค่เสมอนะครับ สำหรับฟิวเจอร์เนาะโปรแกรมฟิวเจอร์ เราไม่มีสิทธิ์ชนะเด็ดขาดนะครับ ดีที่สุดก็ได้แค่เสมอก็บุญหัวแล้ว <laughs> ขึ้นไปนี่ครับ เขาชอบตัดหน้าแต่เขาไม่ชอบโดนตัดหน้า นี่คือคอนเซปต์การเดินของเขานะครับ เขาชอบตัดหน้าแต่ไม่ชอบโดนตัดหน้า ไปครับ ส่วนเหตุผล ว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ชอบโดนตัดหน้าอันนี้ไม่รู้นะครับ ให้ไปหาคำตอบเอานะครับผมก็ไม่รู้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน ไปครับผม ไปครับ โอเค ถ้าหากใครอยากรู้ว่าคนนี้คือชื่ออะไร ติดต่อที่ Facebook อำนาจวงศาได้นะครับ เดี๋ยวผมไม่กล้าพูดในวิดีโอไลฟ์สดวิดีโอบันทึกอย่างนี้ ผมจะตอบในแชทส่วนตัวเท่านั้นครับว่าคนนี้ชื่ออะไร ที่ใช้นะครับเผื่อใครไปเจอจะได้หลีกเลี่ยง <laughs> เผื่อใครที่ไปเจอจะได้หลีกเลี่ยงนะครับ โอเค โอเคไปแล้ว ขึ้นไป เราไม่มีสิทธิ์แม้แต่ที่จะชนะนะครับ เก่งสุดก็คือแค่เสมอ โอเคครับไป เก่งสุดก็ได้แค่เสมอ เดี๋ยวผมจะลองตัดหน้านะกระดานที่2เนี่ยเพราะว่าผมจะเดินหลังแล้วนะครับผมจะได้โอกาสเดินหลังแล้ว ผมจะลองเดินตัดหน้าดู ดูซิว่า เขาจะยอมให้ตัดหน้าไหม <coughs> ฟิวเจอร์ชอบตัดหน้าแต่ไม่ชอบโดนตัดหน้านะครับ มานี่ จับกินไปเลย โอ้ ไปนี่น่าจะเสมอแล้วมั้ง ไปนี่ครับ วนไหมถ้าวนก็เสมอครับ เรียบร้อยครับ เอามานะผมจะลองเดิน7ไป10นำก่อนเลย โปรแกรมฟิวเจอร์ที่เดินได้เยอะนะครับแสดงว่าเขาไม่ขึ้นทางมาตรฐานนะฟิวเจอร์ชุดนี้ ไม่ขึ้นทางมาตรฐานนะไม่เป็นไรครับขึ้นสูงเลย ไม่ได้ตัดหน้าเลย ไม่ได้ทำท่าที่จะให้ตัดหน้าเลยดัน เดินออกข้างมาทางนู้นนะครับ ไปครับผม เป็นย่อสั้นซะงั้นนะครับ ขึ้นไป มานี่เป็นย่อสั้นซะงั้น เราก็เป็นมาตรฐานหลังนะครับ มาตรฐานหลังกับย่อสั้นไม่ได้แพ้ทางกันนะครับ เก่งสุดเราก็แค่เสมอนะครับ เราไม่มีโอกาสชนะเรามีสิทธิ์แค่เสมอกับแพ้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น The Future Facebook ของผมก็ UMNAJ นะครับ UM M M ออกมา M M ไม่ใช่ N นะ UM ซึ่งสะกดว่า อัม แล้วก็ NAJ อำนาจแล้วก็ WONGSA นะครับอำนาจวงศา ใครอยากรู้คำตอบว่า ผู้เล่นคนนี้ใช้ชื่อว่าอะไร ส่ง Messenger มาเลยนะครับ ส่ง Messenger มาเลย ถ้าเจอแล้วจะได้หลีกเลี่ยง ขึ้นไป มานี่ครับ ขึ้นนี่ เวลาผมกำลังจะหมดลงนั่นแหละครับโดนตัดหางแล้ว งานนี้โดนตัดหางแล้วไปแล้วงานนี้ มีโอกาสแพ้สูงในงานนี้ดูหมากก็รู้ครับ เขาคุมได้หมดแล้ว ย่อสั้นเดินได้ดีมากนะครับโปรแกรมฟิวเจอร์ โอเคครับ ภาวนาว่าคู่ที่3อย่าเจอแกแล้วกัน <laughs> คะแนนผมหายไปเยอะแน่เพราะว่าในขณะนี้ผมคะแนนเยอะกว่าแกนะครับถ้าเกิดเสมอ3คู่นี่ก็ ลดหวบนะครับ ลดไปเยอะเลย ภาวนาว่าคู่ที่3คู่ต่อไปอย่าเจอแกก็พอ ขึ้นไป มานี่ เข้ากิน <coughs> เข้ากิน มานี่ ขึ้นไปครับ ไปครับผม ถอยไปนี่ มานี่มานี่ เดี๋ยวมานี่ก่อน เอาละถอยมา มานะครับเขาก็ไม่ยอมกันแล้วครับผมก็เขาไม่กล้ามาจับท้ายหมายเลข5อยู่แล้วครับ ผมก็จะติดชึ่งอยู่นี่ มานี่แหละ นะครับเสมอกันไป มาถึงคู่ที่3ครับผมไม่เจอคนเก่าครับโอ้ยโล่งเลย <laughs> โล่งเลยโล่งเลยนะครับโอเคครับ ไปครับผม ขึ้นไป ขึ้นไปครับ เป็นย่อสั้นเป็นย่อสั้น รับอีโต้หรือย่อสั้น มานี่ กิน2มาแล้วนะครับทีนี้ สยบไป ขึ้นไปครับผม <coughs> เข้ากิน2เรา ปิดไป ขึ้นไป มานี่ครับ ขึ้นมา เกมนี้น่ากลัวนะครับ คู่แข่งก็เดินดีด้วย เราเดินอีโต้นะครับ ไปครับ ขึ้นไปครับผม เวลาคู่แข่งกำลังจะหมดครับ5 4 3 2 1ไปแล้วเข้ากินนะครับ เข้ากินกินคนละตัว กินมาทางเข้าฮอตหรือเปล่า หรือกินทางนู้นกินมาทางเข้าฮอต เราก็เดินไปนี่เลย กินไปนี่ครับ ขยับไม่ได้นะครับ ขอยอมแพ้กระดานนี้ <coughs> กระดานที่6กระดานสุดท้ายนะครับ เกมที่6เป็นเกมที่2ของคู่ที่3นะครับ เจอฟิวเจอร์มา2คู่ก็เสมอรวดนะครับ ก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ มานี่ เป็นสามเรียงเจอมาตรฐานตัด7ไหมนั่นแหละครับอยากให้ตัด7เล่นมันดีนะครับ มาตรฐานตัด7เป็นอะไรที่มันดี มาตรฐานตัดข้าง ขึ้นมานี่ ดาวเหนือ เราถนัดดาวเหนือนะครับเราก็ต้องเล่นดาวเหนือ ขึ้นเป็นทรงนี้ เขาเรียกว่าหัวฉมวกนะครับมาตรฐานหัวฉมวก เราต้องไป10 14เสร็จแล้วเขาก็จะร่ม เขาก็จะให้กินแล้วก็ร่ม2นะครับ <coughs> เราก็ต้องเดิน24 20ให้กินฟรีแล้วก็30 26นะครับ นั่นแหละครับ30 26แล้วก็เดิน22 18เพื่อให้ฮอตเรากินแล้วก็ต่อ2นะครับ อันนี้จะออกแนวซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับถ้าคนไม่เคยเล่นไม่เคยร่มก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ย มันร่มได้ไงวะ ลงไป ขึ้นไปที่มานี่ครับ จับกินเรา ขึ้นไปนี่มันไม่มีตาที่จะไปแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะแก้แค่เสมอ ขึ้นไป ถ้าไปทางหมายเลข10เราแพ้นะครับอย่าไปนะ <laughs> ถ้าไปทางนู้นนะแพ้ครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับผมโอเคครับ